ไวที่ทุกคนถามหาไปดูกันเลย คันนี้ NMAX 155 ลูกค้าเลือกเป็นยึดก้านกระจก ติดตั้งเองง่ายมากนำขาที่จับมือถือใส่ที่ก้านกระจกแบบต้นคลิปเลย และนำส่วนหัวมาประกอบเข้ากับส่วนขา
หมุนเกลียวยึดให้พอตึงๆ อย่าแน่นมากนะ
ที่ไม่ให้หมุนล็อกแน่นเพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นหัวบอลสามารถปรับองศาได้รอบทิศทางนี่จะช่างก็หมุนโชว์ไป1 step นะจ๊ะนี่ เมื่อได้องศาที่ต้องการสามารถขันล็อกให้แน่นได้เลย
วิธี
การปรับขนาดของขาจับสามารถหมุนที่หมุดด้านข้างเพื่อปรับขนาดขาได้เลย
สับ
มันจะดังแกะๆถ้าเราไม่กดเอาไว้แบบในคลิป เสียงจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่อยากให้มีเสียงแนะนำให้กดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยปล่อยออกมา แล้วนำโทรศัพท์มาใส่ดูถ้ารู้สึกหลวมๆให้ไขล็อกเข้าไปอีกนิดนึง ขณะที่รู้สึกว่าพอดี เวลาล็อกตัวกิ๊บล็อกด้านข้างจะรู้สึกหน่วงๆเวลาก
กดล็อก
ใครที่อยากมีสินค้าดีๆแบบนี้ไว้ใช้สามารถกดได้เลยที่ตะกร้าหรือว่าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หน้าร้าน Motowolf mall บางแวก 89 ของเรานี่เอง